เดี๋ยวจะเอาให้ดูอพาร์ตเมนต์ที่ หนูอยู่นะ อันนี้หน้าบ้าน อันนี้มันจะมีทั้งหมด3ชั้น 3ชั้นก็อยู่ได้แค่3ครอบครัวเอง แต่ด้านล่าง ด้านห้องใต้ดินก็จะไม่มีใครอยู่ มันจะเป็นที่วางเครื่องซักผ้าแล้วก็ของหรือว่าจักรยานอะไรของคนเช่า ทั้งเจ้าของทั้งคนเช่า อันเนี้ย อันนี้ห้องใต้ดิน อันนี้ชั้นหนึ่งที่ค่อยจะอยู่ ชั้นหนึ่งที่จะอยู่นะ อันนี้นางให้คนเช่าออกไปแล้วก็ทุบใหม่ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันจะต้องต่อไฟให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ก็ไม่รู้ว่ากฎหมายคืออะไรของเขาอ่ะ ก็เลยว่าคือรีบทำให้มันเสร็จก่อนที่จะแก่ อันนี้เป็นห้องออฟฟิศนะ อันเนี้ยเป็นห้องน้ำก็คืออ่างอาบน้ำ shower แล้วก็ไอตัวห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องนอน เป็นห้องนอน ถัดมามันจะเป็นห้องครัว ห้องครัววางของ อันนี้หน้าบ้าน อันนี้วางตู้เย็น แล้วก็ห้อง นั่งกินข้าว แล้วก็ต่อด้วยห้อง รับแขก ห้องรับแขกนี่จะใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยแหละ น่าจะขนาด 1 2 3 4 โอ้ มากกว่า 20 ตารางเมตรอ่ะ เสร็จแล้ว ข้างนอกก็จะเป็น terrace terrace นี่กว้างเลยแหละ อันนี้ terrace มีแต่ให้เขาเช่าไม่เคยมาดูไง แต่ต่อไปก็จะมาอยู่เอง อันนี้อ่ะเนี่ย พื้นที่นี่ก็น่าจะ2งานได้ เอ้ย ไม่ใช่สิ งานกว่าๆแหละ ก็เหยียบ2งานเหมือนกันกว้าง ไอ้ด้านหลังนะ พูดถึงพื้นที่ปลูกผักค่อย อันนี้ค่อยกำลังจัดสวนใหม่ แล้วก็เนี่ย แปลงผักค่อย <laughs> ปลูกได้10วันแล้วขึ้นได้แค่นี้ จำไม่ได้ว่าคืออะไรบ้างอะ ผัก น่าจะเป็นคะน้ามั้งเขาเอาคะน้ามาอยู่ แล้วก็ถั่วฝักยาว แตงกวา แล้วก็ไอ้พวกสลัดเลดโอ๊กอะไรพวกเนี้ยก็ขึ้นนะ แต่มันขึ้นช้า แล้วก็ เนี่ยค่อยซื้อมาปลูกต้นละเป็นร้อยเลย ไอเนี่ย มะเขือเทศเขาอะมะเขือเทศ4ต้น แล้วก็แตงกวาอีก2ต้น ค่อยกำลังทำหลุมปลูกอะไรเยอะอยู่ แต่ไม่รู้มันจะทำได้แค่ไหนนะ นี่ อันนี้เป็น อะไรที่ว่าจะให้ใส่เครื่องมือช่างอะ หรือว่ารถตัดหญ้าอะไรพวกเนี้ย ไอ้บ้านน้อยหลังเนี้ย เนี่ยถนน อันนี้คือในเมืองนะ มันอยู่ชานเมือง เดินเข้าไปไม่ถึงกิโลก็ถึงใจกลางเมืองแล้ว เจ้าดูเนอะนน ไปหลายที่ถนนเส้นเนี้ย แล้วก็ที่เห็น ด้านตรงตึกนั้นน่ะ มันเป็นรถไฟ เป็นสถานีรถไฟกับสถานีรถบัส เวลาค่อยจะไปเมืองไหน ค่อยก็ นั่งรถไฟนั่งรถบัสไปได้สบาย สะดวกอยู่ โอเค